เสื้อสวยๆค่ะ แม่อรใช้ไหมเลยอนนะคะ ไหมเลยอน5เส้นเรียงนะคะเพื่อนๆ สีเปลือกมังคุดค่ะ สีเปลือกมังคุด ตัวนี้อก40นะคะเพื่อนๆ อก40ค่ะ ความยาวอยู่ที่22นะคะ เป็นต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ ต่อดอก12 10อันนี้มันจะเป็น12ดอก12กลีบนะคะ ต่อ12กลีบนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะสวยๆ แม่อรถักไว้ได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ แต่แม่อรไม่อยากใส่ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่กับกระโปรง ใส่กับผ้าถุงสวยมากนะคะ แขนจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นแขนปีกประมาณนี้ แขนย้วย นี่ค่ะ แม่อรจะปล่อยนะคะ แม่อรจะปล่อย 1,500 นะคะ ตัวนี้ สนใจ inbox มาเลยนะคะเพื่อนๆ ทักเข้ามาเลยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ปานีตมากเลยนะคะ ตรงชายก็จะเป็นพัดนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบไหมเลยอนนะคะ ตัวนี้นางจะนุ่มมากนะคะ เป็นเลยอนซี่กวางอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ สีเปลือกมังคุดนะคะ เลยอนค่ะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ปล่อยค่ะเพื่อนๆ สนใจทักเข้ามานะคะ ราคา 1,500 ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ